พี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋านะป้าจ๋าลุงจ๋า น้องจิ๊บแสดงแล้วจ้า เฮ้ เฮ้ย ครับผมผ่านไปครับกับการเปิดวงนะครับเนาะเชิญนางรำขึ้นสู่บนเวทีนะครับแล้วลำดับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการรำถวายนะครับให้กับครูบาอาจารย์ของเรานะครับเนาะนะครับ หนึ่งผลงานเพลงนะครับ เป็น นะครับหนึ่งผลงานเพลงนะครับเนาะนะครับเป็นรำสีนวลนะครับเดี๋ยวให้ดนตรีได้บรรเลงเพราะๆไปนะครับหลังจากนั้นจะเป็นการรำถวายให้กับนะครับผีเสื้อวัดทรงวานะครับแล้วก็พระภูมิเจ้าที่แล้วก็รวมถึงนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่สิงสถิตอยู่สถานที่แห่งนี้3รอบ3จังหวะนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเนื่องไปเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นความสมบูรณ์แบบในการรำถวายนะครับจังหวะแรกนะครับเป็นการรำถวายให้กับครูบาอาจารย์ของเราก่อนนะครับเนาะ วอนเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝากฟ้าจงลงมาประสาทพร ขอให้รำวงย้อนยุคน้องจิ๊บอยู่ชั่วจนถาวร ชั่วกาลนานเธอ สาธุสาธุ จะเป็นการรำถวายมือ นะครับ กับนางรำจัสมินแดนเพื่อเป็นการบรรเลง ความไพเราะของดนตรีสีนวลนะครับ ต่อเนื่องเลยครับผมต่อไปนี้นะครับจะเป็นการรำถวายให้กับนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่สิงสถิตอยู่สถานที่แห่งนี้นะครับ3จังหวะด้วยกันครับผม จังหวะแรกในจังหวะตะลุงครับ
องค์สตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณละทำไมถึงอุ่นอย่างนี้ องค์ตึงตึงกันเนื้อตะตาลพันอย่างนี้น่ายวนเย้ายั่วยวนยีมาอยู่กับพี่แล้วเธอมาแม่มา องค์แม่เอ๋ยช่างแสนอ่อนขอนอนขนุยนอ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญกันนะบังอ่อนหล่อนจ้าอย่างงอนเงาเฝ้ามองตาอกกันดาก็ช่างอุ่นละไม กันหนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า กันหนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ กันหนาวผู้หญิงแล้วเข้าเองผู้ใหญ่ หากพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน องค์สตรีนี่แสนอุ่น ทำไมถึงอุ่นอย่างนี้ องค์ตึงตึงเนื้อตะตาลพันอย่างนี้ยั่วยวนเย้ายั่วยวนยีมาอยู่กับพี่แล้วเธอมาแม่มา องแม่เอ๋ยช่างแสนอ่อน ขอนอนขนุนอ่อนหน่อยนะ นึกว่าทำบุญกันนะบังอ่อนหล่อนจ้าอย่างงอนเงาเฝ้ามองตาอกกันดากระช่างอุ่นละไม หนาวลมหรือจะต้องห่มผ้า กะหนาวฟ้าหรือจะต้องพิงไฟ กะหนาวผู้หญิงแล้วเข้าให้เองผู้ใหญ่ หากพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดนอน หากแม่คุณละให้นุนตก น้องเอ๋ยละพี่ขอนอนกกตากหมอนถึงตัวตายแล้วมียมคลายถ่ายทอนอกสาวช่างนานอนอกบางอ่อนก็ช่างอ่อนอุ่นใจ
จังหวะที่สองครับผมในจังหวะสามชา ตั้งแต่รังสิตไปจะเตตบางไปเอ็นละพหลโยธินไม่ของกินละไม่น้อยแม่กระนาวานมันนั่งร้านแพงลอยละปากนิดจมูกหน่อยมันนั่งร้อยพวงมาลัยสาพันรังสิตก็เชื่อมติดหน้าใต้เนื้อไม่กลัวเตียวเรือละตั้งแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติละมากมายแต่ตอนนี้เขาย้ายไปเลือกขายริมทาง ได้เดินทางระหว่างที่กล่าวละมีแฟนละแม่สาวก็หน้าขาวละผิวผ่อง ผัดหน้าทาแป้งเสียแดงละนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง ฟานแตงแดงแดงละเป็นแผ่นเมื่อเนื้อเชิญแฟนให้มาชิมก็ลิ้มลอง รอยยิ้มมาน้ำพึ่งหยดผมไม่ใช่ละไว้พดต้องจอดรถแล้วลงไปมองละแตงเล็กแตงใหญ่ก็วางขายเป็นตับเจ้าของต้อนรับได้รอยยิ้มยอง ชาติเจ้าชูประตูดินผมไม่ได้ซื้อแตงกินแต่อยากจะจีบเจ้าของละเลยแกล้งถามละในความในในว่าแตงน้องสองใบนะน้องจะขายให้ไหมน้อง เพลินคุยอยู่กับแม่ค้าชอเจ้าของแตงมาตั้งท่าคอยจ้อง ไม่พูดจาละไว้ท่าอมภูมิละในมือพนมนั่นกลุ่มละไม้พองละแม่ค้าละแถวนี้ละคงจะมีเจ้าของละละก็ละนั่นเนาะชะอมไม่แตงเท่าตายตั้งแต่ละวันละนั้นละผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าละแม่ค้าคนละไหนละพอเบื่อรอยยิ้มมองไม่อิ่มหัวใจล้วนแต่แตงเท่าตายเจ้าของเธอมี รอบที่3ครับในจังหวะรำวงรอบสุดท้ายครับผมในการรำถวายให้กับนะครับพระภูมิเจ้าที่ พวงมะนาวจะน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลเรียบตา คิดถึงกับพี่จึงได้มา
และคิดถึงพี่จึงได้มา
รักน้องยาไปเดินมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร กระบอกน้ำก็ข้ามดงพงไพร
กระบุกน้ำละข้ามดงพงไพร
มาสามไว้พี่หวังจะได้ วิวา ที่เป็นคนละบ้านละนอ ก็หลอกละใครก็ไม่เป็นโทเนื้อเย็นจงได้เมตตา คุณแม่ แกสารนักหนา มีเมียทั้งทีก็ขอให้มีชาวนา พวงมะนาวจำไว้ละเถิดสาวโยแม่แก้วสาริกา กระเรือนหอก็สร้างรอกาลดา
เรือนหอและสร้างรอการดา
คลมากันละจะมาวิวาให้สุขเออ พี่เป็นคนละบ้านละนอ ก็หลอกละใครก็ไม่เป็นละท้อเนื้อเย็นจงได้เมตตา คุณแม่ แกสารนักหนา มีเมียทั้งทีก็ขอให้มีเมียชาวนา พวงมะนาวจำไว้ละเถิดสาวโชแม่แก้วสาริกา กระเรือนหอก็สร้างรอกาลดา ก็สร้างรอกาลดาละคลมาก็ละจะมาวิวายสุขเออ ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ครับผมขอบพระคุณมากนะครับ แม่อากาศเย็นสบายเหลือเกินวันนี้เนาะ ฝนไม่ตกนี่ก็ร้อนน่าดูเหมือนกันนะครับเนาะนะครับแขกผู้มีเกียรติมากันเยอะแล้วนะครับผมขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับเนาะนะเรื่องการจำหน่ายบัตรนะครับเรามีบัตรจำหน่ายอยู่ที่ด้านหน้านะครับเนาะมีเจ้าหน้าที่รอท่านอยู่ครับราคาบัตรเหมาค่ำคืนนี้นะครับ เริ่มต้นที่นะครับ5 บาทนะครับส่วนท่านนะครับใดอยากจะบริจาคหรือว่าอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับก็10 ได้ 20 ได้ 50 ได้ 100 ได้ไม่จำกัดราคาบัตรครับผมนะครับเขียนเป็นจังหวะมาก็ได้เนาะถ้าเป็นชื่อเพลงแล้วมันลำบากก็เขียนเป็นจังหวะว่าขอสตริงก็สตริงขอสามชาก็สามชาลูกทุ่งขอลำวงก็ลำวงอย่างนี้มันจะง่ายนะครับเนาะแต่ราคาบัตรเหมานะครับค่ำคืนนี้นะครับเราไม่เป็นทางการเพราะว่าทางเจ้าภาพนั้นนะครับโดยนะครับคุณพี่สมพลนะครับและคุณพี่สุภาพแล้วก็ตามด้วยเสียปาร์คนะครับลูกชายนะครับท่านได้หาวงดนตรีน้องยุค รำวงย้อนยุคของน้องจิ๊บมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านนะครับซื้อบัตรเหมาค่ำคืนนี้เท่ากับท่านได้ร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพกับทางวัดบางคลองของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขึ้นมาแล้วนะครับมันจะเป็นต้องลงนะครับเพราะเราไม่มีการไล่ลงแน่นอนขออย่างเดียวนะครับอย่าเอาอาวุธนะครับของมีคมหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เครื่องดื่มต่างๆนะครับที่เป็นขวดภาชนะแข็งนะครับไม่ต้องเอาขึ้นมานะครับเนาะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาดูแลความเรียบร้อยให้เราด้านบนด้วยนางรำของเรานะครับโค้งได้รำได้นะครับจดจ้องหายใจแลบลิ้นปิ้นตาหลอกได้หมดทุกอย่างครับ ขออย่างเดียวอย่าไปจับอย่าไปสัมผัสตัวเขาก็แล้วกันนะครับเนาะแต่ถ้าเขายอมก็ไม่เป็นไรครับอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะอันนั้นแล้วแต่ข้อตกลงกันเด้อ อันนี้พูดเหมือนถึงโค้ชกด้วยนะเนี่ยอันนี้พูดรวม <laughs> พูดรวมเอาละครับรอบนี้ปฐมฤกษ์ครับผมรอบเหมานะครับมาจากกทมเลยนะครับรอบเหมารอบนี้นะครับจากคุณธนากรนะครับคุณชัญพักนะฮะแล้วก็เด็กชายนะครับชรันกรนะครับและเด็กหญิงนะครับ รันภานะครับผมนะครับ เหมามา100 ใบ นะครับผมจะอ่านชื่อท่านเป็นระยะเรื่อยๆนะครับครอบครัวนี้รอบปฐมฤกษ์พิเศษ100 ใบ จัดให้3ผลงานเพลงรวด นะครับผม เอ้า ไปครับ ขอเชิญแม่บ้าน ช่วงนี้ นะครับผมขึ้นสู่บนเวทีครับผม เต้นได้ทุกคนครับไม่มีการไล่ลงครับขึ้นมาแล้วไม่มีการไล่ลงนอกเสียจากว่าใครไม่ไหวลงไปนั่งพักได้ ช่วงหัวค่ำขอผลงานเพลงไทยลูกทุ่งก่อน
เพลงชาติไทยดังก้อง2 โมงเช้าทงพื้นเก่าผิวเบาบนเสาไผ่เด็กน้อยยืนตรงหน้าธงชัยปลิวสวัยเป็นสง่าป่ากันดานก็คู่รำดวนใจดี ละแกสีสองนำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชาญเป็นแสงเทียนส่องป่ามาช้านานอุดมการของครูผู้อารีก็เป็นคู่ใหญ่ครูน้อยพาดงเสร็จสอนเสด็จจากปฐมถึงป.4 เงินเดือนพ่อยาไซ ได้ชนปีแต่บางที่ก็ต้องขอ ข้าวหลวงตาก็ตอนเป็นเพนก็เดือนเก้า ราวันพุนครูโดนฉุดหายไปในกลางป่าเด็กน้อยๆคอยครูผู้เมตตาจนปีกว่าไม่เห็นหน้า ครูลำดวน
เชิญครับผมเชิญครับเวทีเราจุได้นะครับจำนวนมากครับผมเชิญครับ
เพลงชาติไทยดังก้อง2 โมงเช้าทงพื้นเก่าผิวเบาบนเสาไผ่เด็กน้อยยืนตรงหน้าธงชัยปลิวสวัยเป็นสง่าป่ากันดานก็คู่ลำดวนใจดีละเกสีสองนำเด็กร้องเพลงชาติอย่างชาติชาญเป็นแสงเทียนส่องป่ามาช้านานอุดมการของครูผู้อารีก็เป็นครูใหญ่ครูน้อยพาลงเสร็จสอนเสด็จจากปฐมถึงป.4 เงินเดือนพ่อยาไซ ได้ชนปีแต่บางที่ก็ต้องขอ ข้าวหลวงตาก็ตอนเป็นเพนก็เดือนเก้า ราวันพุนครูโดนฉุดหายไปในกลางป่าเด็กน้อยๆคอยครูผู้เมตตา อานิจาครูโดนฆ่ากลางป่าดง
ขอบคุณสำหรับคุณธนากรนะครับคุณชัยพักนะครับผมเหมามาจากกทมครับ100 ใบโอ้โหขอบพระคุณมากขอให้ท่านร่ำรวย
อยู่ไหนก็นอแฟนนาง ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การดไปหวังจะได้เจอหน้าไม่มีแก้วตาเมื่องานบวชปวดใจ อยู่ไหน ก็น้องแฟนนัก ที่รักหรือไปงานนาคบ้านไหนเขามีหนังดีเขามีฟอร์มใหญ่ลืมนาคบ้านไหนเราปล่อยให้เงาเฝ้างาน หรือว่า เวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตังไม่พอจะห่อของขวัญ โทรมาเลยหาน้องจิ๊บก็แล้วกันเท่าไรเท่ากันเราไม่เกี่ยงราคา อยู่ไหน กันน้องแฟนนะ ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแบ่งแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทางเฮ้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  อยู่ไหน ก็นอแฟนนะ ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การดไปหวังจะได้เจอหน้า ไม่มีแก้วตาเมื่องานบวชปวดใจ อยู่ไหน ก็นอแฟนนะ ที่รักหรือไปงานนาคบ้านไหน เขามีหนังดีเขามีฟอร์มใหญ่ ลืมนาคบ้านไหนเราปล่อยให้เงาเฝ้างานหรือว่า เวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตังไม่พอจะห่อของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วันอยู่ร่วมช่วยกันละคูนมะพร้าวเข้าครัวให้อยู่ไหน ก็นอแฟนนา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแบ่งแยกตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง รำรำรำมาสิมารำกับพี่ลำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะสามเชิญคนอื่นที่ในเมื่ออะไรจะรำคู่ใครเนาะเจ้าขวัญใจสระบุรี ก็หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงก็น้องแสงแล้วก็ใส่เสื้อลายเสาให้ขี้อายลำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีแล้วก็หนุ่มบางเพียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวแล้วพอคอยคู่รำ
น้องโดก็คนรูปหล่อบ้านบอเขาไม่ใจดำแก่งคอยเคำน้องแค่ไหนช้ำหัวใจ ดอนพูดจะสดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆวางมองควันใจมาเสียไว้มารำหน่อยสิ เฮ้ เอารำสวยๆจ้า จ้า
เบาเบาคีย์บอร์ดอัพหน่อย รำรำรำมาสิมารำกับพี่ลำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาเถอะนะสามชื่อคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครเนาะเจ้าขวัญใจสระบุรี หมวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงก็น้องแสงแล้วก็ใส่เสื้อลายเสาให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขารำจูจีแล้วก็หนุ่มเมืองเพียงวิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวแล้วพอคอยคู่รำ
น้องโดก็คนรูปหล่อบ้านหมอเขาไม่ใจดำแก่งคอยเริ่มคำน้องแค่ไหลช้ำหัวใจ ดาพูดจะสดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆวางบัวขวัญใจมาเสียไว้มารำหน่อยสิ
สวยงามมากสวยงามมากครับผมช่วงนี้ปล่อยบรรยากาศให้ยาวๆไปสามผลงานเพลงครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับหนูขึ้นมารำวงกับพวกเรานะครับขอบพระคุณนะครับไม่ต้องลงครับให้ยืมเก้าอี้นางรำนั่งได้ครับคนไหนปวดหัวเข่า คนไหนปวดหัวเข่าให้ยืมเก้าอี้นางรำนั่งได้นะครับผมไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับ อ่ะรอบต่อไปนี้ครับผมนะเป็นรอบเหมาของคุณนะครับโอ้โหมาจากกทมอีกแล้วตั้ง100 ใบนะครับผมคุณหรินนะครับนกรโชคนะครับเนาะเหมามาอีก100 ใบโอ้ขอบพระคุณมากครับขอให้ร่ำรวยนะครับตามด้วยคุณรุ่งตะวันครับผู้พันอีก20 ใบมาจากกทมนะครับเอาชุดนี้จัดให้ผลงานเพลงสนุกสนุก